ว่าใช่หัวข้อคุณไหม ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะคะคำว่า Random ก็คือ บางคลิปก็จะไม่ได้บอกว่าเกิดวันเดือนอะไรยังไงนะคะ เอามาดูว่า คนที่เจอคลิปนี้ ถ้าคุณกำลังนึกถึงใครสักคนหนึ่งตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ วันนี้มามืดๆหน่อยเนาะ พอดีจะทำแบบ ข้างนอกแต่ทีนี้แสงดันหายไปนะคะ ว่า จะเห็นเนาะ คนที่คุณนึกถึงณตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญขึ้นมา บางคนน่าจะมีการแบบได้รับข้อความมีการทักทายมา Page of Swords เขาทักมาหาคุณ หรือ ส่องคุณนะคะหรือสืบข่าวคุณก็ได้ หรือว่าตอนนี้เขาอยากถามไถ่คุณน่ะสำหรับอะไรบางอย่าง The Empress บางคนถ้าเขาหายไปนานแล้ว อยู่ดีก็ทักมาเหมือนอยาก แต่ยังไม่ได้คุยนะ บางคนก็คุยเราก็ได้เหมือนอยากจะรู้อยากจะเห็นว่าเอ้ยคุณเป็นยังไงบางทีมันยังประมาณว่ายังหลงเหลือหัวใจให้เราอยู่ยังมีใจอยู่ว่างั้นเถอะนะคะ ที่ทักมาแต่สถานการณ์ของเขาดูเหมือนจะยากๆหน่อยเนาะเหมือน ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ Seven of Swords มีเรื่องที่ปิดบังคุณอยู่นะคะ มีเรื่องที่ปิดบังหรือว่าพูดไม่หมดหรือว่าไม่อยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ทำไมเขาถึง เดี๋ยวเอาใหม่ ตอนเนี้ย เขามองสถานการณ์เป็นยังไงระหว่างคุณและเขา Eight of Swords เขารู้สึกว่า เขาก็เข้าไม่ถึงคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณกับเขายังไม่ถึงขั้นที่จะ เปิดใจหรือมันมีปัญหาต่างคนต่างมีปัญหาแต่มันไม่สามารถเล่าให้กันฟังได้ เหมือนฝั่งนึงยังไม่พร้อมจะรับฟังอีกฝั่งนึงก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเล่านะคะหรือว่าทั้งสองคนเป็นอย่างนี้เลยก็ได้ เนาะ แต่บางทีมันก็ชัดเจนแล้วล่ะว่า พวกคุณตัดการเชื่อมต่อหรือว่าตัดการแบบ สื่อสารไปได้สักพักหนึ่งแล้วความสัมพันธ์เนี้ยก่อนหน้าเนี้ย หรือมันเพิ่งเกิดขึ้นก็ได้นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน unhealthy relationship มันเป็นความสัมพันธ์ที่อกหักเจ็บปวดรักซ้อนรักสามเศร้าหรือว่าไม่สมหวังอ่ะ แล้วทำไมตอนนี้เขารู้สึกยังไงตอนนี้ยังอยากคุยยังสนใจอยู่นะคะบางทีก็เหมือนอยากที่จะ ขอโอกาสแต่ไม่กล้านะคะเอาตรงๆเขาก็ยังหลงเหลือหัวใจไว้ให้คุณอยู่นะ แต่ ความสัมพันธ์เนี้ยหรือว่าความรู้สึกเนี้ยมันไม่ได้ชัดเจนตัวเขาเองก็รู้ตัว นะคะตัวเขาเองก็รู้ตัว คุณเองก็รู้ตัวเช่นกันนะคะแต่ความผูกพันมันมีนะคุณและเขามันมีความผูกพันซึ่งกันและกัน นะคะ แต่มันไม่สามารถที่จะพร้อมที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ หรือไม่ได้พร้อมที่จะแบบว่า มาคุยเหมือนเดิมได้อีกต่อไปอ่ะ ถ้าฟังแล้วตรงแสดงว่าเป็นพลังงานของคุณฟังต่อได้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือผ่านนะคะ อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะมาดูต่อ แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป คนคนนี้ แนวโน้มคุณกับเขา The High Priestess นะคะ เหมือน เขาเองเขาก็ยังคิดถึงคุณนะ แต่เขาน่าจะมีเรื่องมีปัญหานะคะ เกิดขึ้นกับชะตา กรรมของเขาแหละ Six of Pentacles เหมือนที่ผ่านมาหมอบัวไม่รู้นะ เขาเคยทำอะไรกับคุณ เหมือนเขาได้รับบทเรียนนั้น ได้รับเคราะห์กรรมนั้น หรือว่าตอนนี้ชีวิตเขากำลังมีปัญหา เขาต้องการความช่วยเหลือก็ได้ สุขภาพ การเงิน หรืออะไรต่างๆนานา ต้องการกำลังใจ น่าจะเจอพลังงานดาวเสาร์นะคะ ตอนนี้ชีวิตเขา บางคนนะ อยู่ในจุดที่ถึงขั้นว่าสั่นคลอนเลยก็ได้นะคะ หรือเขามีปัญหา ทำไมเขานึกถึงคุณคะ Two of Cups นะคะ ไม่ว่าจะนึกถึงคุณในลักษณะใด คุณเคยเป็นอะไรก็ตาม เขาคนนี้คือเขามีคุณอยู่ในใจอะ ไม่เคยลืม นะคะ เขามีคุณอยู่ในใจไม่เคยลืมนะคะ แล้วก็นานแล้วด้วย แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ลืมไม่ได้นะคะ แล้วก็ Temperance ไม่ว่าจะเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป อะไรยังไงก็ตาม นานแค่ไหนก็ตาม มันยังมีความรู้สึกว่าฉันยังนึกถึงเธออยู่นะ นะคะ นี่คือเขาคุณเองก็เหมือนกัน คนนี้นะคะ พลังงานของเขาอาจจะเป็น energy ของคนที่อยู่ใน เดี๋ยวนะ ธาตุลมชัดเจนนะคะ ราศีกุม แล้วก็จะเป็นคนที่เป็นคนหน้าเด็กไหม เป็นคนหน้าเด็ก เป็นคนขี้อาย เป็นคนที่ดูดีอยู่นะ เป็นคนที่ดูดี นะคะ แต่จะเป็นคนที่แบบมีความลับเยอะซะเหลือเกิน แต่คนนี้จะเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ ปรับตัวเก่ง บุคลิกดูดี อ่ะ ทีนี้มาดูว่า เอาแหละ คนนี้น่าจะมีการคิดถึงคุณตอนนี้ นะคะ แล้วก็ อยากคุยกับคุณ มาดูว่าในใจลึกๆของเขาเขาอยากฝากบอกอะไรคุณคะ โน้10ถ้วย เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงความสุขนะคะ ที่เคยมีมา ถ้าเป็นไปได้เขาก็ปรารถนาว่า มันจะมีวันที่เป็นไปได้อะเขาปรารถนาว่าอยากจะพัฒนา อยากจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งกับคุณ โอ้โห ก็ยังมี passion <laughs> ก็ยังมีความต้องการคุณอยู่นะ อย่างเงี้ย มันเป็นแค่ความคิดในใจของเขานะ มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับคุณนะคะ เหมือนคุณก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจเขานะ ดูสิ เขาอยากจะคุยกับคุณ เขาอยากจะคุยกับคุณ เขาแบบ อยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะกลับมาหาคุณ อยากคุยกับคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากบอกให้คุณรู้นะคะ เนี่ย Six of Cups เขาไม่ได้หวังอะไรหรอก เขาแค่อยากจะบอกคุณเฉยๆว่าในใจเขามีคุณ โอเค ใช้วิจารณญาณนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ love ๆค่ะ